โหเสียง
เสียงจวบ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 
ยังไม่ได้แบะที่เลย เดี๋ยวเอาตัวมันออกก็จะที่
เออ คนทั้งไทยเหลือหน่อยเลย
ไม่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมั้ง
เดี๋ยวก็ขึ้น
มันหาเต้าที่มีนม
น้ำแห้งยัง เอ้ยน้ำอยู่
ใส่ชุดครับ
อ่ะ
วงบอก
หยุดเกา
ครับกำลังจะไปเก็บมะนาวนะครับ going to collect the
ไอ้
lime เออเดี๋ยวมันต้องมาห่อไอ้นี่ด้วยพุทรา
ขวามือ ขวา
ข้ามได้ไหม
ฮะ
เลี้ยวเลยอ่ะ นั่นนั่น
เฮ้ย เดินได้เปล่านิดหาย ไม่
นี่จากนั่ง
เจ็บ เอาเวลูก
ระวังหนามนะระวังหนามนะ
โอ้ย
เอาอีกแล้ว หาเก็บ ออกเหลืองเขียวออกเหลือง นี่เนี่ย ลูกไหนดีเนาะลูกไหนดีนะย่าเออเก็บเก็บเก็บ เก็บไปเลย เก็บเก็บ อ้าวตายแล้วล้ม
ระวังหนามนะนิลิน หนามเยอะนะ
โหดาดิสมันไม่กลัวเลยอ่ะมันจับกิ่งปุ๊บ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 ดึงดึงดึง มานี่หนูทำแบบนี้ ตึ๊บ เห็นไหม จับไว้นะ วิธีการมันเยอะเกินเอาไม่ไหว
สอน
เอาไม่ไหวโอเค จับเอาไปใส่รถเข็น อย่าให้มันร่วงอ่ะเอ๊ะรถเข็น
โน่นรถเข็นอยู่โน่น
อยู่นี่
ทางเก็บตรงนี้นะเดี๋ยววางเก็บตรงนี้มันเหลือง
แถวๆนี้มันมีเหลืองเยอะอยู่
ตรงนี้เหลืองมากเลย เหลืองไม่โดนแดดหรือว่าอะไรวะเนี่ย
เอาไปเลย นี่ เอาหล่นเอาเก็บ อันนั้นไม่มีให้เก็บ มานี่ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเก็บนะ อันนี้เก็บไม่ได้ ใช่ครับนี่นี่นี่เก็บลูกนี้เก็บลูกนี้นี่ ลูกนี้ ใช้แรงงานอันนี้
น้ำไว้ ตั้งน้ำใส่ตู้เย็นไว้ดีกว่า
อาจารย์ดูมันดิมันเก็บเหมือนมันไม่กลัว
มาช่วยเก็บมาลูก
เก็บไปของดานิ
ใส่เลยลูก
มันหล่นเอ้า ห่อให้อย่างดีแล้วนะ สี
ไม่เก็บก็ร่วงจริงนะอยากแก่เต็มเลยอ่ะ
ใช่ก็บอกให้เก็บไปหมดเลย
อุ้ยเหี้ย
หนาม
โอ้โหเก็บได้เยอะเลย เฮ้ยกินเหรอเอาไปใส่เอาไปใส่ <laughs> โจ้
เด็ดให้
เดี๋ยวนี่ลินเด็ด
มันอยู่ด้านใน
เกือบเฮ้ยยายเอาวอน
ฮะ
เกือบโดนหนาม จะหยิบสักหน่อย
โอ้ยหมดดันตรงนั้นนี่ตรงนี้มด
ไม่โดนเลยอ่ะมาทางนี้เหรอ
ตรงนี้มดข้างในอย่าเข้าไป
เย้
มดตรงนั้นนะ ระวัง โอ้ยปวด
หนาม
ปวดเลยอะ
เก้า จะปวดบีบให้เลือดบีบให้เลือดมันออกเด็
ใส่รถใส่รถ ไปด้านนี้มานี่เดี๋ยวเอาเก็บให้
มันปลามะนาว
ใครปลาดานิดปลาเลยนิดลีนนั่นแหละพาหลานเล่น
มันปลาออกนะ
ก็นิลีนพาหลานเล่นเนี่ย
ลงมานี่มานี่
โอ้ย
มานี่โอ้ มานี่ ไปกลับบ้านมา
ดานิดทำอะไร ทำอะไร
ดีนะ เฮ้ย หนูจุกมะนาว
ดานิดขายมะนาวเหรอ ขายมะนาว ขายยังไง
โอ้ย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  นี่
อีก
ลูกใหญ่ๆ
อีก อีก
ตามไปทุกที่
พอ
ไปพอแล้วคุณไป
เดี๋ยวกันนะ
ไม่ได้ไป ชมบรรยากาศสวนนะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ไหนจะลำไยอีกนะ นี่เหลืองๆเก็บไว้ให้มัน
เร็วเร็ว
คุณเอาสามลูกนี่ถึง
นี่ไม่ถึงก็ปล่อยไป ใบหน้าคุณทำมาหากินได้อีกเยอะนะ
อย่าตด don't fart โอ้ย He fart on my face ครับ อันนี้เก็บมะนาวไปศรีสะเกษนะครับ Collect the lime go to ศรีสะเกษ บ๊ายบาย
เดี๋ยวให้
มันเจอร่องมันเจอร่อง
ระวังนะตกระวังแล้ว แล้วหงายท้อง
เดี๋ยวหลวง
รถมันเจอหลุมอุ้ยชนรถ
มานี่ลูก
เนี่ยไอ้ลูกที่เอาแบบเลือกแกที่ว่าอยู่ในเนี้ยลูกมันจะโต
ที่มันห่างๆนะลูกมันจะใหญ่
อันดับแรกชิมก่อน
โอ้
เอออย่างนั้นแหละที่มันน้อยๆลูกอ่ะ
ลำไย
หวานตรงเนี้ยหวาน
เนี่ยเอาแบบเนี้ยเนี่ย
เดี๋ยวกูก่อน
ต้นพริก
แล้วเดี๋ยวก็
นี่ ลำไยนะครับลองกัน
นั่นแหละมานี่อำอะไร ฮะ อร่อยไหม ขอเดี๋ยว
ลิ้นชักในครัวอันสองอ่ะมีตะไคร้ไป ที่ใส่มีดใส่อะไรใส่ไม้พายอ่ะ
นี่แหละเป็นเด็ก
มันมีตะไคร้
ก็แบบนี้อันนี้ลีนให้ผู้ใหญ่ใช้
ไป โอ๊ย
ใหญ่ลำไยลำไย อันนี้เพิ่งไม่โตมาก ยังไม่สูงนะครับ
จวน
มาเก็บลำไยนะครับ collecting the longan มันยังไม่ได้กำหนดนะครับ มันได้กำหนดประมาณกลางเดือนหน้านะครับ So collecting the longan, so it's not ready yet. It's ready around mid of December, but already sweet, but the meat is not too much yet. Have to wait another month or 3 weeks.
อย่านะ
จะไปเอาทำไมล่ะไม่ไปไม่ไปไหม
ไอ้ไทยอยากกัดลูกลำไย
อย่า เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยจะไทยดึง
ไทยมานี่
ไทยว่าเดี๋ยวจะไตให้
มานี่อย่าเด้มานี่มามา
ไอ้ไทยมันไปดึง
รู้เปล่า
ชานิดระวังงูไม่ไปไม่ไปมา
มา
จะเข้าไปทำไมนั่น
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหอบเปลือกโยน
น่ะ
เดี๋ยวนี่อาโซ่
ไม่ใช่เกิน
เก็บดอกไม้
ไทย
ฝนมันไม่ลงแล้วนะ
ไอ้ไทยมันคาบ
ปุ๋ยไปใส่เนี่ยใส่มะม่วง
ไทย
ใหญ่นี่ใหญ่กว่านี้
แล้ว ยิ่งลากก็ยิ่งโตซอยสามอ่ะ
จับยา ไทย
ใช่ตั้งใครไปไหนล่ะ
ครับ
เข้าไปข้างในแล้วมั้ง
ไปนู่น
ปีหน้าก็ได้เงินหมื่นแล้วนะลำไยเนี่ย
ไปตรงนู้น ไปตรงนู้นอ่ะ
ปีหน้าของผมต้นจะรากสามได้แล้ว
มาโรยใส่หัวมาทำไมเนี่ย มาเก็บออกตรงนี้
เก็บไม่ได้หรอกพี่ตุ้มเต็มเลย
ยังใครอ่ะ
เออนกบิน
ตัวเตี้ยๆงั้น
นู่นนกบินเห็นไหม นกบินนู่น
ดุแล้วไม่ค่อยเชื่อเธอด้วยนะ
ไปว่า ไปว่า
บอกว่าถ้าเกิดไปผูกเนี่ยน่าจะสวย
ฟ้า
โอ้ยจะอยู่บนฟ้าตลอดไม่เอาอยู่บนดินบ้าง อยู่บนดินบ้าง
ป่าไปให้พี่ให้น้องก็เอาหนังรัดๆเป็นพวงนะ คนละพวงละพวงก็ว่ากันไป
แล้วจะ แจกเมื่อไหร่ก็จะแยกใส่ถุงดิ
อยู่บนฟ้าอยู่บนดิน
แยกใส่ถุงไป
หรือถุงหิ้วไปสักแพ็คแล้วก็ใส่ถุงก็ถุงก็แจก
ตรงหิ้วอยู่บ้านก็มี
นั่นแหละก็ใส่ถุงใส่ถุงจับเรียงลงถุง
ซื้อมาอยู่
กินกันเองไม่ต้องพวงไม่ต้องมัดล็อก
ไม่ต้องผูกหรอก
还有
ถ่ายรูป <laughs> ดูพอขึ้นบอกถ่ายรูป
ไม่ได้ลินต้องหยิบลูกโยนอย่างนี้ไม่ได้
โอ้ยแม่คนนี้
อีนี่มันเป็นเพี้ยเลย
แตงไทย
โหพวงนี้จะเป็น หมดแล้วใช่ไหม
หวานไหม
หวานเจี๊ยบ
นะ
ต่อเลย
เคลียร์หมาออกก่อนดิ
เลิกออกก่อน
เออ เนี่ยปลากระป๋องสองกระป๋องเนี่ยดูมันกินกันนะน่าอร่อยอ่ะ
แม่ไทยล่ะ แล้วแม่ไทยล่ะ
นี่อะไรไทยไงไหนไทยกินทีหลังให้เป็นแม่ให้ลูกก่อนดิ พ่อไอ้ตังบอกจะเอาอะไรให้กินโอ้บอกข้าวกินข้าวได้แล้วคืออาหารมันมั่งข้าวก็อาหารไข่ทอดมากินเดี๋ยวพรุ่งนี้กินไข่ ตีไข่เจียวใส่น้ำปลาหน่อยแล้วคลุกข้าวโอ้โหมันซัดกัน ดูได้มันกินกันน่าอร่อยดูดิปลากระป๋องสองกระป๋องนั่นเนี่ยนะคลุกเนี่ย มันไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เพราะให้อาหารกินตอนนี้เอง
อืม
ปกติไม่พอหรอก
อุ้ยอาโซ่ อันละ3แล้ว
อันนั้นเดี๋ยวก็กินกับแม่มันเนี่ยเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวให้มันใหม่ข้าวยังอยู่
ฟัง
โอ้ยมะนาว
ดูมันกินดูมันอ้วน
อ้วนเหมือนลูกหมู
โอ้ย
เหมือนลูกหมู
น่าเห็นเลี้ยงโอ้โห อ้วนปึกเจียเขาบอกโอ้โห
เพราะว่าไอ้มะนาวเหมือนลูกหมู
เออ
มันอ้วน
กินน้ำเนี่ย
เฮ้ยอันนั้นมี
เดี๋ยว
ฝั่ง
ไม่
นะ
อาโซ่ได้แค่หนึ่
ประเดี๋ยว ไม่ประเดี๋ยวมันก็
ง
น้ำทำไมมีหินเนี่ยเปลี่ยนน้ำให้หน่อย
ประเดี๋ยวมันก็กินหมดเนี่ยสักพักเนี่ยเดี๋ยวก็มากิน